นะท่านผู้ชมดูนะฮะร้านนี้คือจบนะผลิตภัณฑ์ ทุกอย่างเนี่ยดูลายไม้ครับ นี่คือสุดแล้วนะ
ใช่ครับ
สุดมากเลยนะดูโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชม
อืม เห็นไหมมีตาด้วยมีตาด้วยเห็นไหม
มีตาด้วย
มีตาอย่างเงี้ยนะครับสวยมาก
นะอ่ะ มาดูฝั่งนี้หน่อยครับท่านผู้ชม
อันนี้หกหมื่นแปดหยวนพูดอ่ะ
อืมใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ชุดหนึ่ง
โอ้โห หกหมื่นแปดพันหยวน
แชมป์ถ่ายให้หน่อย
ครับ
คุณแชมป์หกหมื่นแปดพันหยวนนี่
เกือบสามแสนสามแสนห้าแล้วนะ
ครับอันนี้คือต้นทางนะ
อืม ใช่ครับต้นทาง
แต่ถ้าไปถึงปักกิ่งเท่าไหร่
โอ้ไปถึง
อีกมหาศาลสี่ห้าเท่า
ต้อง ใช่ครับสี่ห้าเท่า
เนาะ เนี่ยนะครับ
โอ้ท่อนเดียวทำไมมันหนัก
นี่คือที่มาของความแพงนะนี่คือสุดยอดของไม้ฮวงหัวลี่และ
งามวะ
สวย
ราคาไม่ต้องห่วงท่านผู้ชม โอ้โหผลิตภัณฑ์ อันนี้ท่านผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยคือสุดยอดของไม้ฮวงหัวลี่จริงๆแล้วนะ มูลค่าเพิ่มก็มหาศาลนะครับนี่ที่ผมบอกว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่มีจริง
ไม้เขาก็หนักก็แน่น
หนักมากนะ
หนักมาก
โอ้ยแค่นี้ท่านผู้ชม หนักมากแค่นี้นะ ท่านผู้ชมครับตัวนี้นะฮะคือให้ความชัดเจนนะฮะแล้วก็ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรที่ปลูกนะฮะในประเทศไทยว่าไม้ฮวงหัวลี่มีตลาดจริงไหมมีครับแล้วก็แพงมากด้วยเก้าอี้ตัวหนึ่งสามแสนห้านะท่านผู้ชมตรงนี้คือที่ต้นทางแต่ถ้าปลายทางเนี่ย
ใช่ อืม
ที่เมืองใหญ่ๆเมืองปักกิ่งเซี่ยงไฮ้
สี่ห้าเท่าแน่นอน
ห้าเท่าน่าจะอยู่ประมาณโอ้โหเป็นล้านนะ
เป็นล้านครับ
เป็นล้านครับท่านผู้ชม